เพื่อให้ทันสมัยที่สุดกับปี 2025 นี่คือ 9 อันดับเทคโนโลยีจากในโลกภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นจริงแล้ว หรือใกล้เคียงความเป็นจริงอย่างมาก อันดับที่ 1 การจดจำใบหน้าและวัตถุ ในภาพยนตร์ พบเห็นได้ทั่วไปในภาพยนตร์แนวสายลับ เช่น Minority Report มีระบบโฆษณาจดจำผู้คน หรือ Mission Impossible มีระบบการสแกนใบหน้าเพื่อเข้าถึงข้อมูล ความเป็นจริงปี 2025 ใช้แพร่หลายในสมาร์ทโฟน Face ID ระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดอัจฉริยะ การชำระเงิน และการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค การพัฒนา AI ทำให้ความแม่นยำ และขีดความสามารถในการจดจำเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด อันดับที่ 2 ผู้ช่วย AI ส่วนตัว ระบบ AI อัจฉริยะ ในภาพยนตร์ จาวิสจาก Iron Man ซามันธาจาก Her หรือ Skynet ใน Terminator ความเป็นจริงปี 2025 Siri Google Assistant และ ChatGPT Gemini ที่มีความสามารถในการสนทนาที่ซับซ้อนขึ้นมาก สามารถช่วยงานเขียนโค้ด สร้างสรรค์งานศิลปะ วางแผนการเดินทาง หรือแม้แต่ให้คำแนะนำส่วนตัว การบูรณาการกับอุปกรณ์ IoT ทำให้ AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น อันดับที่ 3 รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ในภาพยนตร์ รถยนต์ที่ขับเองได้ใน Minority Report หรือแม้แต่รถแบทโมบิล ความเป็นจริงปี 2025 Tesla Waymo Cruise และบริษัทรถยนต์อื่น ๆ มีรถยนต์ที่มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ระดับ 2-3 ออกมาวิ่งบนท้องถนนจริงแล้ว และกำลังทดสอบระดับ 4 และ 5 ในพื้นที่จำกัด แม้จะยังไม่แพร่หลายเท่าในหนัง แต่เทคโนโลยีพื้นฐานก็พร้อมใช้งานแล้ว อันดับที่ 4 อุปกรณ์สวมใส่จอแสดงผลที่อยู่บนร่างกาย ในภาพยนตร์ อุปกรณ์แสดงผลบนแว่นตาของ Iron Man Google Glass ใน Minority Report หรือ Contact Lens แสดงข้อมูลใน Mission Impossible Ghost Protocol ความเป็นจริงปี 2025 Smart Watches Apple Watch Garmin AR Glasses Apple Vision Pro Meta Quest 3 HoloLens ที่แสดงข้อมูลทับซ้อนกับโลกจริง แม้ยังไม่เล็กเท่า Contact Lens แต่ก็แพร่หลายแล้ว
อันดับที่ 5 การพิมพ์ 3 มิติ 3D Printing ในภาพยนตร์ Replicator จาก Star Trek เครื่องพิมพ์อาหารใน The Fifth Element หรือการสร้างอวัยวะเทียมใน Ex Machina ความเป็นจริงปี 2025 ใช้ในการผลิตต้นแบบ ชิ้นส่วนอุตสาหกรรม การสร้างบ้าน 3D Printed Houses อวัยวะเทียม Bioprinting สำหรับงานวิจัย และแม้กระทั่งอาหารบางประเภท เทคโนโลยีนี้กำลังปฏิวัติการผลิต อันดับที่ 6 หุ่นยนต์ และการทำงานอัตโนมัติ Robotics and Automation ในภาพยนตร์ หุ่นยนต์ R2-D2 และ C-3PO จาก Star Wars หุ่นยนต์ทำงานในโรงงานจาก iRobot หรือหุ่นยนต์ดูแลบ้านใน Bicentennial Man ความเป็นจริงปี 2025 หุ่นยนต์อุตสาหกรรมทำงานในโรงงาน หุ่นยนต์บริการ เช่น หุ่นยนต์ส่งของ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น และหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างซับซ้อน เช่น Boston Dynamics หุ่นยนต์เริ่มเข้ามาทำงานร่วมกับมนุษย์มากขึ้นในหลายภาคส่วน อันดับที่ 7 อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง Internet of Things IoT ในภาพยนตร์ บ้านอัจฉริยะใน Smart House Disney ระบบควบคุมเมืองใน The Incredibles ความเป็นจริงปี 2025 อุปกรณ์ต่างๆ เชื่อมต่อกันผ่านอินเทอร์เน็ต ทั้งในบ้านอัจฉริยะ หลอดไฟ เครื่องปรับอากาศ ลำโพง รถยนต์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ และเมืองอัจฉริยะ การควบคุมและเก็บข้อมูลผ่านเครือข่ายไร้สาย กลายเป็นเรื่องปกติ อันดับที่ 8 การสร้างภาพเสมือนจริง หรือโลกเสมือน Virtual Reality Augmented Reality VR และ AR ในภาพยนตร์ The Matrix Ready Player One ความเป็นจริงปี 2025 แว่น VR และ AR เช่น Meta Quest PlayStation VR 2 Apple Vision Pro ใช้สำหรับการเล่นเกม การฝึกอบรม การออกแบบ การประชุมเสมือนจริง และประสบการณ์ความบันเทิง เทคโนโลยีนี้กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด และเริ่มเข้าสู่ตลาดผู้บริโภคมากขึ้น อันดับที่ 9 โดรนและอากาศยานไร้คนขับ ในภาพยนตร์ โดรนสอดแนมใน Eye in the Sky โดรนส่งของใน The Fifth Element ความเป็นจริงปี 2025 ใช้กันอย่างแพร่หลายสำหรับการถ่ายภาพ การสำรวจ การส่งของในพื้นที่จำกัด เช่น Amazon Prime Air การเกษตร การตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐาน และภารกิจทางทหาร โดรนเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันมากขึ้น เทคโนโลยีเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าจินตนาการในภาพยนตร์หลายเรื่องได้กลายมาเป็นความจริงแล้ว และบางอย่างก็กำลังก้าวข้ามขีดจำกัด ที่เราเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ไปอีกขั้นหนึ่งในปี 2025 นี้ครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ